สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ดิฉันอ้อมใจเขาทองค่ะ วันนี้ดิฉันจะนำท่านผู้ชมมาที่ภาควิชาเคมี คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ ด้วยความภาคภูมิใจนะคะ ที่จะนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี หรือนวัตกรรมใหม่ๆของคณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ และในวันนี้นะคะดิฉันจะพาท่านผู้ชมไปรับชมเทคโนโลยีการผลิตทางเคมี เพื่อให้ได้มาซึ่งพลังงานทางเลือกที่กำลังมาแรงในขณะนี้ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ ภายใต้สภาวะของพลังงานน้ำมันที่มีราคาแพงมากขึ้นในปัจจุบันนะคะ และมีแนวโน้มว่าจะเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆค่ะ ซึ่งภาควิชาเคมีคณะวิทยาศาสตร์ มีอาจารย์อยู่ท่านหนึ่งนั่นก็คือรองศาสตราจารย์ดร.เฉลิม เรืองวิริยะชัย พร้อมนักศึกษาระดับปริญญาโท ได้ทำการศึกษาวิจัยเกี่ยวกับการผลิตเอทานอลจากวัตถุดิบชีวภาพ ค่ะ เราจะไปชมพร้อมๆกันเลยนะคะว่าอาจารย์ใช้อะไรทำและทำได้อย่างไรค่ะ
ที่มาของงานวิจัยในครั้งนี้นะครับ ก็ คิดถึงการขาดแคลนของพลังงาน บนโลกเรานะครับ เนื่องจากว่า ปัจจุบันนี้ทั่วโลก ได้มีความเจริญก้าวหน้าทางด้านสังคมและเศรษฐกิจมากยิ่งขึ้น จึงมีการ สร้างโรงงานอุตสาหกรรม มีการคมนาคมขนส่งมากยิ่งขึ้น จึงมีการใช้ เชื้อเพลิงมากขึ้นเช่นเดียวกัน เมื่อมีการใช้เชื้อเพลิงมากขึ้น ก็เกิดปัญหาเรื่อง การขาดแคลน หรือมีราคาที่ผันผวน ดังนั้น วิธีการเช่นนี้ก็ก่อให้เกิดการขาดแคลนน้ำมันในอนาคตได้ สิ่งที่จะมาช่วย ทำให้ ปัญหานี้ลดลงได้คือการเลือก พลังงานใหม่ขึ้นมา พลังงานที่ว่าคือพลังงานทดแทน แต่อย่างไรก็ตามนะครับในเรื่องของพลังงานนี้มันยังสอดคล้องกับสิ่งแวดล้อมเช่นเดียวกัน ซึ่งถ้าเรามีการใช้น้ำมันมาก น้ำมันที่เราใช้อย่างเช่นน้ำมันที่ได้จาก ฟอสซิลจะก่อให้เกิดภาวะโลกร้อนอย่างที่เราทราบอยู่ทุกวัน อย่างเช่นฝนตกไม่ตรงตามฤดูกาลหิมะตกในบางประเทศที่ไม่เคยตกมาก่อน เป็นต้น ดังนั้นพลังงานทดแทนที่กล่าวไปนั้นนะครับ ก็จะมาชดเชย หรือทำหน้าที่แทนพลังงานฟอสซิล พลังงานทดแทนที่ปัจจุบันนี้เขาเริ่ม ทำและพัฒนามาก็คือพลังงานแสงอาทิตย์ พลังงานลม พลังงานใต้พิภพ พลังงานน้ำ พลังงานขยะ รวมทั้งพลังงานชีวภาพ ซึ่งพลังงานชีวภาพตอนนี้นะครับก็เป็นที่นิยมและพัฒนากันในหลายประเทศ โดยเฉพาะประเทศไทยนะครับ ซึ่งเป็นประเทศเกษตรกรรม ซึ่งคิดว่าประเทศไทยนี้จะมีความสามารถและมีศักยภาพเพียงพอในการที่จะนำพลังงานชีวมวลเหล่านี้มาพัฒนาให้เกิดประโยชน์ เชื้อเพลิงชีวภาพจากชีวมวลนั้นนะครับ เราก็สามารถที่จะกล่าวได้ว่ามันมี 3 อย่างที่น่าสนใจได้แก่ไบโอแก๊สซึ่งสามารถผลิตได้จากกระบวนการหมักของวัสดุที่ย่อยสลายได้ทางชีวภาพ เช่นเศษไม้ หรือมูลสัตว์ ไบโอดีเซล นะครับผลิตได้จากน้ำมันพืชชนิดต่างก็ได้แก่น้ำมันปาล์ม น้ำมันสบู่ดำ และสุดท้ายที่น่าสนใจก็คือไบโอเอทานอลซึ่งสามารถผลิตได้จากกระบวนการหมักวัสดุประเภทแป้งและน้ำตาล โดยการหมักกับยีสต์ ซึ่งงานวิจัยนี้นะครับก็จะมุ่งเน้นการผลิตไบโอเอทานอลไบโอเอทานอลนะครับก็อย่างที่ทราบดีอยู่แล้วนะครับก็ได้มีการผสมเข้าไปในน้ำมันเบนซินทั้งหลาย ที่มีการจำหน่ายในท้องตลาด อย่างเช่น E10 หรือน้ำมัน E85 ซึ่งมีการผสมเอทานอลเข้าไปในสัดส่วนที่แตกต่างกัน อย่างเช่นน้ำมัน E10 ก็จะมีการผสมเอทานอลเข้าไป 10% บวกกับน้ำมันเบนซีน หรือที่ทางศัพท์ทางวิทยาศาสตร์เรียกว่าเป็นแก๊สโซลีนแล้วนะครับในสัดส่วนอีก 90% ส่วน E85 ก็คือการผสมเอทานอล 10% แล้วก็เบนซีนน้ำมันเบนซีนเข้าไป 90% นะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าข้อดีของการผสมเอทานอลเข้าไปในน้ำมันเนี่ยนะครับก็จะเป็นประโยชน์อยู่หลายด้าน เช่น เกิดการเผาไหม้ที่อย่างสมบูรณ์นะครับลดปริมาณการใช้เชื้อเพลิงฟอสซิล ลดปัญหาของการเกิดภาวะโลกร้อน และที่สำคัญนะครับจะทำให้น้ำมันนั้นมีราคาถูก นี่แหละครับคือเป็นปัจจัยและเป็นปัญหาที่เราควรมาแก้ ดังนั้นนะครับงานวิจัยของเราจึงมุ่งเน้นที่จะผลิตเอทานอล
และนั่นคือแนวความคิดและที่มาของการเกิดงานวิจัยเพื่อผลิตเอทานอล เราจะไปดูกันต่อเลยนะคะว่า ในกระบวนการของการทำงานวิจัยชิ้นนี้ จะมีขั้นตอนและกระบวนการอย่างไรบ้าง ที่สำคัญใช้วัตถุดิบอะไรบ้างในการผลิต
ลำต้นมันสำปะหลังที่มีปลูกมากในภาคอีสานเรานะครับเอามาใช้เป็นประโยชน์ โดยการที่เราก็จะนำส่วนที่เป็นลำต้นมันสำปะหลังนะครับเอาไปทำการเปลี่ยนให้อยู่ในรูปของเอทานอลที่เราทราบดีอยู่แล้วนะครับว่าเอทานอลนี้เราสามารถนำไปผสมเข้ากับน้ำมัน ซึ่งนอกเหนือจากจะทำให้ลดภาวะโลกร้อนแล้วนะครับก็จะทำให้ราคาของน้ำมันถูกลง จากลำต้นมันสำปะหลังนะครับ เราก็จะมา นำเศษวัสดุเหลือทิ้งทางเกษตร ซึ่งเป็นส่วนนี้นะครับเอามาใช้เป็นประโยชน์เพื่อนำไปสู่การผลิต เอทานอลที่ใช้นะครับ เพราะเราจะนำตรงส่วนนี้เข้าสู่ห้องปฏิบัติการเรานะครับทำให้แห้งและดำเนินการกระบวนการของเราต่อไป สำหรับกระบวนการผลิตลิกโนเซลลูโลซิกเอทานอลนั้นนะครับ เราสามารถแบ่งออกเป็นขั้นตอนย่อยๆต่างๆ ดังนี้นะครับ อันดับแรกนะครับ เราก็จะนำวัสดุชีวมวลนะครับ มาทำการปรับสภาพ ด้วยเบสนะครับ เพื่อให้เปลี่ยนในรูปของเซลลูโลส หลังจากนั้นนะครับเซลลูโลสจะถูกทำการย่อยด้วยกรดให้กลายเป็นน้ำตาลกลูโคส หลังจากนั้นทำการหมักน้ำตาลกลูโคสด้วยยีสต์ ในเวลาที่เหมาะสมนะครับ แล้วก็เราก็จะได้เอทานอลออกมาทำการแยกและกลั่น และสุดท้ายนะครับ เราก็ทำการตรวจวัดเอทานอลด้วยเครื่อง GC FAD และ ที่สุดนะครับ เราก็ได้ลิกโนเซลลูโลซิกเอทานอลตามที่เราต้องการ กระบวนการอันดับแรกที่เราจะทำคือกระบวนการการปรับสภาพ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ เราต้องนำ วัสดุเริ่มต้นมาทำก่อนนะครับ อันดับแรกนะครับ เราก็จะเห็นนะครับว่าเรา จะเห็นต้นมันสำปะหลังนะครับเราก็นำส่วนที่เป็นวัสดุหรือทิ้งทางเกษตรคือลำต้นของมันนะครับ เอามาใช้ อันดับแรกเราก็จะมาทำการสับ ให้เป็นชิ้นเล็กๆก่อนนะครับ แล้วก็ตากแดดอบให้แห้งนะครับ เพื่อเตรียมเป็นวัตถุดิบตั้งต้น เราก็ทำการเตรียมวัตถุดิบลงในภาชนะเพื่อให้ได้มีปริมาณมากเพียงพอนะครับ โดยเราก็สามารถดูได้จาก หลังจากที่เราทำการบดแล้วนะครับ มันก็จะมีเป็นผงละเอียดตามนี้นะครับ ซึ่งเรามาจุในนี้นะที่มีขนาดประมาณ 500 ไมครอน หลังจากนั้นนะครับเราก็จะมีการกำจัดพวกลิกนินออกไปนะครับ ซึ่งสุดท้ายนะครับเราก็จะได้สารที่เรียกว่าเป็นโฮโลเซลลูโลสในลักษณะแบบนี้ที่เกิดขึ้น ก็จะขาวขึ้นเพราะว่าเราทำการกำจัดลิกนินออกไปแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับเพื่อที่เราจะเหมาะสมต่อการหมักนะครับ เราก็จะกำจัด เพื่อให้สุดท้ายเราจะได้เป็นเซลลูโลส เราจะมีกระบวนการการใช้ โซเดียมไฮดรอกไซด์มาช่วยในการกำจัดมันไปนะครับ ลักษณะของเซลลูโลสที่ได้ก็จะสีขาวมากขึ้น ก็เหมาะสมต่อการนำไปย่อยต่อนะครับ ซึ่งกระบวนการการย่อยของเรานะครับ เราก็จะใช้กรดซัลฟูริกเจือจางนะครับ ซึ่งเราก็จะทำอยู่ในขวดที่มีความเฉพาะนะครับ ทั้ง 3 ตัวอย่างเลยนะครับ โดยการใส่กรดในสัดส่วนที่เหมาะสมนะครับหลังจากนั้นเราก็จะนำทั้ง3ขวดนี้เข้าสู่หม้อนึ่งอบ ไอน้ำนะครับโดยสภาวะที่เราใช้ก็คือเราใช้ที่อุณหภูมิ 120 องศาเซลเซียส ด้วยความดัน 15 ปอนด์ต่อ วินาทีตารางนิ้วนะครับใช้เวลาทั้งหมด 90 นาที หลังจากที่เราเอา ขวด สารนะครับออกมาจากหม้อนึ่งนะครับเราก็จะมาทำการกรองเพื่อแยกเอาน้ำตาลกับกากที่ มีหลงเหลืออยู่นะครับ โดยใช้ชุดกรองนะครับ จะให้นักศึกษาเป็นคนสาธิตให้ดูครับ สังเกตดูนะครับว่าในการทำเนี่ยเราจะได้สารละลายที่มีสีที่แตกต่างกันนั่นอาจจะหมายความว่า จะมีการ เปลี่ยนเป็นน้ำตาลรีดิวหลายๆตัว หลังจากกรองซักจนหมดแล้วนะครับ เราก็จะได้สารละลายที่ใสซึ่งในนี้นะครับก็จะประกอบไปด้วยน้ำตาลรีดิวหลายๆชนิดเพื่อที่จะนำสาร ละลายตัวนี้นะครับไปหมักเพื่อผลิตเป็นเอทานอลต่อไป แต่ สังเกตเห็นนะครับว่า น้ำตาลหรือสีที่เกิดขึ้นในแต่ละวัตถุดิบนั้นก็จะแตกต่างกัน ก็แสดงว่าอาจจะมีน้ำตาลรีดิวที่เกิดขึ้นแตกต่างกันด้วย หลังจากที่เราได้ทำการกรองเพื่อให้ได้น้ำตาลออกมาแล้วนะครับหลังจากนั้นเราก็จะทำการหมัก เพื่อผลิตเป็นเอทานอลนะครับแต่ก่อนที่เราจะทำการหมักนะครับเราก็จะมีการนำเชื้อ Saccharomyces cerevisiae นะครับเพื่อเป็นตัวตั้งต้นหรือเป็นยีสต์ที่ใช้ในการหมักนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับเราก็ต้องมีการเตรียมอาหารเลี้ยงเชื้อสำหรับ เชื้อยีสต์ตัวนี้นะครับเราก็จะทำการ ใช้ ลูปนี้นะครับเขี่ยลงไป1ลูปในนี้แต่อย่างไรก็ตามนะครับขั้นตอนนี้จะต้องมีความจำเป็นจะต้องทำใน ตู้เขี่ยเชื้อที่มีการฆ่าเชื้อเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่เราได้ทำการเขี่ย เชื้อลงไปในนี้แล้วนะครับเราก็จะทำการบ่มเชื้อเพื่อให้เชื้อมันเจริญเติบโตนะครับเราก็จะทำการบ่ม เข้าไปในตู้นี้นะครับที่30องศานะครับเป็นเวลา 1 วันนะครับ สุดท้ายนะครับเราก็จะได้เชื้อที่มีลักษณะขุ่นแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะทำการ ใส่เชื้อนี้ลงไปในน้ำตาลที่เราทำการกรองได้เรียบร้อยแล้ว แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ก่อนที่เราจะเอาเชื้อใส่นะครับ เราจะมีการนำ อาหารสังเคราะห์เฉพาะนะครับ ใส่ลงไปในนี้ โดยใส่ไปประมาณสัก 10 มิลลิลิตรนะครับ โดยการใช้ไมโครปิเปตขนาดนี้นะครับ เราใส่เข้าไป แต่อย่าลืมนะครับว่าขั้นตอนนี้จะต้องทำในตู้เขี่ยเชื้อที่มีการฆ่าเชื้อแล้วนะครับ จากภาพนี้นะครับเราก็จะเห็นได้ว่า เราสามารถทำการ ผลิตเอทานอลได้ 2 วิธีคือ เราสามารถนำ สารตั้งต้นที่ยังไม่กรองนะครับเอามาทำการเลี้ยง หรือไม่ก็เราก็สามารถเอาที่กรองแล้วนะครับเอาไปเลี้ยงเชื้อก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะแสดงวิธีการ เลี้ยงเชื้อเพื่อผลิตเอทานอลนะครับ ตอนนี้เราจะเอา อาหารนะครับที่มีเชื้อยีสต์ที่เราใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ เข้ามาบ่ม นะครับที่อุณหภูมิ 30 องศา และเราจะทำการเขย่าด้วยความเร็ว 150 รอบต่อนาทีนะครับ เป็นเวลา ประมาณ 48 ชั่วโมงครับ
และเมื่อเสร็จจากกระบวนการหมักแล้วนะคะ ในขั้นตอนต่อไป คณะนักวิจัยได้บอกกับทีมงานค่ะว่า จะเป็นกระบวนการของการกลั่น ซึ่งเป็นขั้นตอนที่จะได้เอทานอลออกมา ที่ขั้นตอนนี้จะมีวิธีการอย่างไร และได้ผลออกมามากน้อยแค่ไหน อาจารย์และทีมนักวิจัยมีคำตอบค่ะ
ครับหลังจากที่เราทำการบ่มเชื้อเพื่อผลิตเอทานอลได้แล้วนะครับ เมื่อครบ 48 ชั่วโมงแล้ว เราก็จะนำ สิ่ง อาหารที่เราบ่มแล้วนะครับ และผลิตเอทานอลได้นะครับ เอาไปทำการกลั่น เพื่อแยกเอาเอทานอลออกมานะครับ และเราก็จะทำการ ใส่สารละลาย ที่มีอาหารแล้วก็มีเชื้อแล้วก็มีเอทานอลอยู่ในนี้นะครับ ใส่เข้าไปในชุดกลั่นที่เราตั้งไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากเราเซตเครื่องแล้วนะครับ เราก็จะตั้งอุณหภูมิไว้เพื่อที่จะให้ เอทานอลที่อยู่ภายใน น้ำหมักตัวนี้นะครับ ให้มันระเหยออกมา แล้วก็ตัวส่วนเอทานอลนะครับ เมื่อมันถูกการให้ความร้อนแล้วนะครับ มันก็จะกลั่นตัวควบแน่นไหลออกมาทางด้านนี้นะครับ อุณหภูมินี้นะครับเป็นอุณหภูมิที่เราตั้งไว้แต่อุณหภูมิที่เหมาะสมในการที่เราจะให้เอทานอลระเหยนะครับ ประมาณ 70-80 องศานะครับ เอทานอลก็จะออกมาทางด้านนี้ รวมตัวกลั่นมาอยู่ในขวดนี้ครับ และหลังจากนั้นเมื่อเราได้ เอทานอลที่บริสุทธิ์ในระดับหนึ่งปุ๊บนะครับ เราก็จะนำไป ตรวจเช็คนะครับว่าเรามีเอทานอลเท่าไหร่ โดยการใช้เครื่อง Gas Chromatograph Flame Ionization Detector หรือ GC-FID ต่อไปครับ น้ำหมักที่เราทำการหาหรือตรวจวัด เอทานอลที่ได้นะครับเราจะมีวิธีการหาเอทานอลได้สองอย่างนะครับคือวัดโดยตรงจากน้ำหมักนะครับกับวัดที่เรากลั่นมาได้จากชุดกลั่นเมื่อกี้นี้นะครับวิธีการหา ปริมาณของเอทานอลที่หมักได้นะครับเราจะใช้เครื่อง GC-FID ในการหาปริมาณของมันนะครับวิธีการทำในการ ตรวจวัดนะครับเราก็จะทำการใช้เข็มฉีดนะครับและมีชุดกรองตัวกรองด้วยนะครับสุดท้ายนะครับเราก็จะได้สารละลายใสออกมาในลักษณะแบบนี้นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับเราก็จะเอามา ฉีดโดยตรงหรืออาจจะกรองก่อนที่จะทำการฉีดด้วย GC-FID นะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นการฉีด เอทานอลที่ได้โดยการใช้เข็มไซลิงขนาด 10 ไมโครลิตรนะครับเราก็จะทำการ ล้างสารละลายก่อนนะครับ ในระดับหนึ่งเพื่อให้มันสะอาดนะครับแล้วก็ทำการฉีดเข้าไป 1 ไมโครลิตรโดยเข้าเครื่อง GC-FID ครับ ต่อไปนะครับเราจะแสดงผลของการตรวจวัด เอทานอลโดยการใช้เครื่อง GC-FID ครับหลังจากที่เราทำการฉีดน้ำหมักนะครับที่มีเอทานอลเข้าไปแล้วนะครับ ระบบคอมพิวเตอร์ก็จะมีการประมวลผลออกมาในลักษณะที่เรียกว่าเป็นโครมาโตแกรมนะครับซึ่งในลักษณะแรกนี้นะครับจะเป็นตัวทำละลายที่เราผสมเข้าไปส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นบริเวณของเอทานอลที่เราสามารถตรวจวัดได้นะครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็นตัว internal standard ที่ใส่เข้าไปเพื่อช่วยในการคำนวณหาปริมาณที่ถูกต้องของมันนะครับเพราะฉะนั้น วิธีของ GC-FID นะครับก็สามารถหาปริมาณของเอทานอลที่เราหมักได้โดยเราจะต้องมีการคำนวณย้อนกลับไปนะครับว่าหลังจากได้ค่านี้แล้วเราสามารถ คำนวณได้นะครับว่า น้ำหมักที่เราหมักแล้วเนี่ยมีเอทานอลกี่เปอร์เซ็นต์จากสารตั้งต้นเท่าไหร่นะครับ นี่เป็นลักษณะโครมาโตแกรมที่เกิดขึ้นนะครับว่าเรา สามารถหาปริมาณของเอทานอลได้โดยวิธีนี้ครับจากการวิเคราะห์ด้วยเครื่อง GC-FID นะครับเราก็สามารถหาปริมาณของเอทานอลได้ซึ่งพบว่า ลิกโนเซลลูโลซิกเอทานอลที่ได้จากการใช้ลำต้นมันสำปะหลังนะครับเราได้อยู่ช่วงประมาณ 8-12% ของวัตถุดิบตั้งต้นครับ จากประโยชน์ของเอทานอลที่ได้นะครับที่ไปเกี่ยวข้องกับด้านพลังงานมีการผสมเข้าไปในน้ำมันเบนซินทำให้ น้ำมันเบนซินนั้นมีราคาถูกลงนะครับเพราะฉะนั้นงานวิจัยครั้งนี้คิดว่าจะมีความคุ้มค่าในระดับหนึ่งเนื่องจากว่าเราสามารถนำ ชีวมวลที่ได้จากเกษตรกรรมมาช่วยในการผลิตเอทานอล ถึงแม้ว่ามันจะมีใน ระดับที่ค่อนข้างอยู่ในช่วง 8-12% ก็ตาม แต่ คิดว่าในอนาคต มันก็เกิดความคุ้มค่านะครับก็เป็นพลังงานทางเลือกอย่างหนึ่ง ซึ่งอนาคตเนี่ยก็จะช่วยทำให้เกษตรกรเรา สามารถที่จะนำผลิตผลนั้นที่เหลือทิ้งนั้นมาใช้ให้เป็นประโยชน์ มีความคุ้มค่าในการที่ทำให้ น้ำมันมีราคาลดลง และก็จะทำให้ลดภาวะโลกร้อนของโลกเราได้ด้วย นั่นแหละครับคือเป็นสิ่งที่ คิดว่างานวิจัยครั้งนี้จะเป็นประโยชน์ ต่อทางด้านสังคมเศรษฐกิจและประเทศชาติต่อไป ผู้ทำวิจัยก็ใคร่ขอขอบคุณหน่วยงานต่างๆ ที่ให้ทุนการศึกษาและให้ทุนวิจัยในครั้งนี้ ก็ได้แก่ภาควิชาเคมีคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น ศูนย์ความเป็นเลิศด้านนวัตกรรมทางเคมี และที่สำคัญนะครับ โครงการของมหาวิทยาลัยวิจัยแห่งชาติ ภายใต้ คลัสเตอร์ที่เรียกว่าน้ำมันเชื้อเพลิงชีวภาพ มหาวิทยาลัยขอนแก่น ขอบคุณมาณโอกาสนี้
สุดยอดมาก ๆ เลยนะคะสำหรับงานวิจัยของรองศาสตราจารย์ ดรเฉลิมเรืองวิริยะชัย และนักศึกษาระดับปริญญาโท ที่หาวิธีการผลิตเอทานอลซึ่งเป็นพลังงานใหม่แห่งอนาคตค่ะ ที่ไม่แน่ว่าวันหนึ่งข้างหน้าอาจจะเข้ามาทดแทนพลังงานน้ำมันจากฟอสซิล ซึ่งนับวันจะลดน้อยถอยลง และมีราคาแพงเพิ่มมากขึ้นทุกวัน และที่สำคัญเอทานอลถูกกว่ามาก ๆ เลยค่ะ พบกันใหม่โอกาสหน้ากับสาระดีๆ เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ที่คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น และดิฉัน อ้อมใจขาวทอง พร้อมทีมงานคงต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ